วันนี้เราจะมาปล่อย แม่พันธุ์ปูนะครับ ตัวนี้เขาบอกว่า จะออกไข่ประมาณหนึ่งล้านฟอง
สนับสนุนโดย Camp Safari แม็กยีน เรดซัน สารเร่งลำไย เร่งดอก ลูกใหญ่ ไซส์ทริปเปิลเอ
เฮียแปลงนี้เหรอที่เฮียจะพาผมมากางเต็นท์เนี่ย
ใช่ครับ
เขาเรียกว่าจุดอะไรครับเฮียตรงนี้
ตรงนี้เป็นบ้านตาม่องไล่ครับ
นี่เฮียรู้ป่ะเข้ามาเนี่ยขนลุกเลยนะหน้าทะเลหลังเขาเนี่ยในตำราเนี่ยเฮียเขาถือว่าที่แปลงเนี้ย ถ้าไม่มีผู้ที่มีบารมีครอบครองไม่ได้นะเฮีย
แปลงนี้ผมผมได้มาแบบไม่ได้ตั้งใจ เพราะว่า เจ้าของที่เนี่ยเข้าไปขายให้ใครก็ไม่มีใครซื้อมันเป็นสองแปลงติดกันด้านหน้าไม่ติดทะเลแต่แปลงหลัง
อืม
คือซื้อต้องซื้อทั้งสองแปลงเลยแล้วเดิมทีมาชุมชนบ้านม่องไล่ตรงนี้มันจะมีโรงงานปลาป่นอยู่ทะเลตรงนี้ยังไม่ได้สวยนะเวลานั้นแต่ ด้วยเวลาที่มันผ่านไปเนี่ยทำให้โรงงานมันต้องเลิก ก็ทำให้
อืม
ธรรมชาติมันฟื้นฟูทะเลกลับมาสวย
ตรงนี้เขาเรียกว่าชุมชนอะไร
ชุมชนบ้านตาม่องไล่ครับ
ชุมชนบ้านตาบ้องไร่ผมน่ะเคยได้ข่าวว่าตรงเนี้ยเขาได้เป็นอะไรนะสมบัติของชาติหรือเขาเรียกว่าอะไรเฮีย
ชุมชนตาม่องไล่เนี่ยจะเป็นต้นกำเนิดของเรื่องนิทานตาม่องไล่เป็นนิทานพื้นบ้านของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกทางวัฒนธรรม
ครับ จริงๆเนี่ยผมว่าประชาชนอีกเยอะนะครับที่ยังไม่รู้ ว่าตรงเนี้ยก็จะเป็นของดีของเมืองประจวบ
ครับ
นะครับแต่วันนี้ยังไงนะในรายการของเราเฮียผมอยากกางเต็นท์เนี่ยดูบรรยากาศสิ สวยงามมากผมเห็นเรือประมงเนี่ยเขาออกไปหาปลาแต่เช้าแล้วเขากลับเข้าฝั่งผมไม่เคยไปลานกางเต็นท์ไหนที่ติดทะเลขนาดนี้
ชุมชนตรงนี้จะเป็นชุมชนพื้นบ้านประมงด้วยเพราะว่าจะเป็นประมงชายฝั่งเป็นเรือเล็กเพราะฉะนั้นก็จะมีทั้งปลาหมึกทั้งกุ้งทะเล
อืม
แล้วก็ยังมีปูม้าซึ่งเป็นปูที่อร่อยที่สุดผมว่าอร่อยที่สุดในประเทศไทยก็ได้ปูม้าที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนี่ยครับ
วันนี้ผมได้กินไหม ผมไม่ได้กินไหม
วันนี้ได้กินครับ
มีปูจริงไหมเฮียอย่าหลอกผมนะนี่ฤดูมรสุมนะเฮีย
เดี๋ยวผมพาไปดูธนาคารปูเลยครับตรงข้างๆมีธนาคารปูด้วยครับ
ฮะ แล้วแล้วเฮียเอาสมุดไปเบิกยังเดี๋ยวพาผมไปเบิกหน่อย
ธนาธนาคารปูอ่าคือเขาจะอนุบาลลูกปูเล็กๆแล้วเขาปล่อยกลับลงทะเลก็คือปูที่จับมาได้เนี่ยถ้าเป็นปูที่มีไข่แล้วไข่อยู่นอกกระดองเนี่ยเขาจะเอามาอนุบาลเพื่อให้ลูกปูมันออกมาแล้วก็ปล่อยกลับลงทะเลครับ
อ๋อ เอางี้เฮียงั้นเดี๋ยวผมจะขออนุญาตจัดการเต็นท์อะไรก่อนแล้วเรามานั่งคุยกัน
ได้ครับ
นะ ตอนนี้เฮียจะพาไปดูธนาคารปูนะครับกำลังติดต่ออยู่ประสานงานให้อยู่ผมเองเนี่ยเห็นแล้วดินฟ้าอากาศไม่ดีผมก็เลยขอตัวเฮียมากางเต็นท์ก่อน แต่วันนี้นะฮะในหน้าฝนเพชรเอาอะไรมาเล่นให้ดูก่อนกางเต็นท์เนี่ยทุกท่านนะครับเราต้องกาง tarp นะฮะ tarp ก็คือเป็นเป็นเหมือนหลังคาบ้านนะครับคลุมผมเอายี่ห้อ Arbor Forest ตัวนี้เป็น tarp ที่เขาบอกกันความร้อนได้ดีมากและกันฝน อันดับแรกนะครับ อุปกรณ์ที่เขาให้มา จะมีเสาและเชือกเดี๋ยวผมจะประกอบเสาก่อน หลังจากนั้นนะครับ วันนี้ผมเอาเต็นท์มาชุดเล็กประมาณหกคูณเจ็ดฟุตยี่ห้อสปริงบาร์เพราะว่าผมรู้แล้วว่าหน้าฝนเนี่ยขนอะไรมาเยอะจะลำบาก และเราต้องมีหลังคาป้องกันฝนหนึ่งชั้นเพราะตัวนี้เป็นผ้าแคนวาส
ช่วง S Rank ของแคมป์ระดับ S
และนี่นะครับคือพระเอกในวันนี้เต็นท์สปริงบาร์เรียกว่า Compact Bison Suntan ซึ่งจะผลิตมาไม่เยอะเป็นลิมิตจำนวนน้อย วิธีการนะครับในถุงก็จะมีอะไรให้บ้างพอเปิดถุงมา ในถุงมาก็จะมีเต็นท์อย่างเดียวนะครับเราก็ตอกสมอก่อนสี่มุม จุดเด่นของเต็นท์ยี่ห้อสปริงบาร์นะครับ จะไม่ต้องใช้เชือกและเราจะใช้คำว่าสปริงเนี่ยเขาจะเป็นบาร์จะมีบาร์แล้วก็เป็นคานสปริงแล้วก็จะเด้งยกขึ้นมาเองเลย เราก็ประกอบคานก่อนเลย นะครับ พอเราได้คานนะครับตัวนี้เขาจะมีตัว stop เขา เป็นตัว stop เพื่อไม่ให้คานเขาหลุดนะครับ เขาก็จะมีรูตรงใต้บาร์นี่ให้หนึ่งรูนะครับแล้วก็เสียบตรงๆง่ายๆนะครับ เท่านี้เองครับท่านผู้ชมใช้เวลาไม่ถึงห้านาทีนะครับ ส่วนเราจะรู้ได้ไงว่าตัวนี้ limited จริงหรือเปล่านะครับเขาจะมีการันตีว่า ติดมาเลยครับเป็นรูปป้ายสามเหลี่ยมเขาเขียนว่า แอล ที ดี หมายถึงว่า Limited ในปี สองพันยี่สิบสอง ส่วนธีมวันนี้นะครับเพชรจะจัดเซตอย่างไร นี่เต็นท์อเมริกาเพชรต้องหาอะไรให้เข้ากับอเมริกานะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเพชรจะจัดอะไรให้ท่านผู้ชมดู ตอนนี้นะครับท่านผู้ชม ผมก็ทิ้งเฮียไว้นานแล้วเดี๋ยวเราจะไปตามหาเฮียว่าเฮียเขาจะพาเราไปดูธนาคารปูที่ไหน ครับแล้วเราก็มาถึงธนาคารปูนะครับผมมาเจอ ผู้ว่าแบงค์แล้ว อยู่ที่นี่เลยตำแหน่งท่านใหญ่มากต้องขอ สวัสดีพี่เป็นทางการนะชื่อพี่วินะครับเป็นผู้จัดการแบงค์ที่นี่ อ่ะพี่วิครับสอนนะครับตัวนี้เขาเป็นสีอะไรครับ
สีส้มครับ
อ๋อออกสีส้ม
ครับผม
จะวางไข่เนี่ยกี่อาทิตย์
อ่าอันนี้เจ็ดถึงสิบห้าวัน
เจ็ดถึงสิบห้าวันจะเป็นสี
สีน้ำตาลก่อนครับ แล้วก็ถึงครับแล้วถึงจะเป็นสีขาว
สีน้ำตาล อืมอันนี้คือสองวันก็จะ
อันนี้สองวัน
เคลียร์ไข่ออกเลย
ใช่ครับ เพราะว่าเคลียร์ไข่แล้วภายในแปดถึงสิบสองชั่วโมงเราต้องปล่อย ตอนเราจะปล่อยแค่รุ่นทูเอียเรา
อืม
อ่าไม่ได้ปล่อยรุ่นแมงกะโลปาถ้าเราปล่อยรุ่นนั้นเนี่ย
ครับ
เราจะต้องมีค่าใช้จ่าย เราต้องมีพวกลายแดงเพื่อเพื่อเลี้ยงเขา
อืมทุกอย่างชุมชนท้องถิ่นนี้มีความสามัคคีกันนะครับแล้วก็ยังอนุรักษ์ธรรมชาติเพื่อให้ประเทศไทยเนี่ยอุดมสมบูรณ์แล้วก็ยังมีปูกินตลอดชาตินะครับ
ก็ ธนาคารปูของชุมชนม่องล่ายเนี่ยจะมีความพิเศษก็คือประมงชาวประมงที่ลงอวนหรือลงรอบจับปูเนี่ยหากเจอปูไข่เนี่ยจะนำมาส่งให้ธนาคารปูของม่องล่ายเนี่ยครับเพราะว่าจะเป็นการอนุรักษ์ ปูม้าให้ลูกหลานชาวไทยได้มีกินไปตลอดครับ
ผมอยากให้เนี่ย วิถีชุมชนอื่นๆ ที่ไม่มีธนาคารปู และมาศึกษาที่นี่ยินดีไหมครับ
ยินดีเลยครับอยากจะให้ขยายไปทุกชุมชนที่
ยินดีครับ
ใช่
อยู่ริมทะเลเลยครับ
ผมว่าเป็นโครงการที่ดีมากนะครับ ที่ทำอย่างนี้ผมไม่ทราบว่าในประเทศไทยเขาอาจจะมีแล้วแต่ชุมชนอื่นที่ยังไม่รู้นะครับผมอยากให้มาดูตัวอย่างการศึกษาเป็นศูนย์เรียนรู้เนี่ยเยอะแยะเลยเขาให้ออกซิเจนอย่างไรเขาเสียสละเรื่องแม้กระทั่งค่าไฟค่าน้ำค่าแรงงานผมถามเขาไม่มีเงินเดือนนะครับทุกคนแต่เขาทำด้วยความสามัคคีอ่าแล้วเขาเป็นจิตอาสาในชุมชนตัวอย่างนะครับผมต้องยกนิ้วให้เลยนะครับว่าสุดยอดครับเฮีย
ครับสุดยอดครับ
นะครับ ขอบพระคุณพี่ๆทุกคนนะครับ
สุดยอดครับ
ครับขอบคุณครับ วันนี้เราจะมาปล่อย แม่พันธุ์ปูนะครับตัวนี้เขาบอกว่า จะออกไข่ประมาณหนึ่งล้านฟอง นะครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชม เราก็จะมีกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะครับอยากท่านผู้ชมมาลองปล่อยปูนะครับที่ธนาคารปูนะครับ ไปออกลูกออกหลานเยอะนะไปเลยนะ อ่าไป ไป ท่านผู้ชมครับถ้าอยากสนับสนุนชุมชนที่นี่เขามีวิถีนะครับว่า ไม่ต้อง ไม่ต้องปล่อยปูได้หรือบริจาคเป็นเงินนะครับเขาจะรับที่ว่าถ้าตัวเล็กเนี่ยเริ่มจากกิโลละสามร้อยห้าสิบ ที่มีไข่นะครับจนถึงตัวใหญ่สี่ร้อยห้าสิบบาท เราสามารถบริจาคเงินให้เขาหรือไม่ก็มาทำกิจกรรมกับเขานะครับมาบริจาคแบบผมได้นะครับ ที่ชุมชนเฮีย
ม่องไล่ครับ
อ่าชุมชนม่องไร่ เฮียหลังจากที่เฮียไปหาของกินมาให้ผมเนี่ย เฮียเป็นไงฮะเคยมาแคมปิ้งเองไหม
ไม่ไม่เคยเลยครับต้องเรียนตามตรงไม่เคยเลยครับ
จริงเหรอ นี่ครั้งแรกเหรอ
ครั้งแรกเลยครับ
เดี๋ยวเฮียผมเอาเก้าอี้นี่ถ้าคนไม่พิเศษเนี่ยผมไม่ให้นั่งนะนี่ limited ผมตัวนี้ผมรักมาก
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่เชิญเศรษฐีพันล้านมานั่งกับผมเป็นเกียรติมากวันนี้ดีใจนะครับได้คุยกับเฮียแล้วก็ ผมว้าวมากเฮียสถานที่แห่งนี้เฮียครับชีวิตของชุมชนตามม่องไร่เนี่ยนะครับเขาทำอะไรอะผมอยากรู้ที่นี่ส่วนมาก
ชุมชนตามม่องไร่ชีวิตส่วนใหญ่เขาก็เป็นประมงพื้นบ้านครับ
ครับ
ก็ตอนเย็นก็จะออกเรือ ทะเลไปเช้าก็กลับเข้ามาคือคือประมงพื้นบ้านนี้จะดีอย่างหนึ่งเพราะว่าอาหารทะเลที่จับได้เนี่ยจะมีความสด
ครับ
แล้วก็ประเด็นหนึ่งก็คือไม่มีการดองน้ำแข็งแล้วก็มีไม่มีการแช่ฟอร์มาลีนแน่นอน
อืม เฮียเชื่อไหม ถ้าผมนึกถึงประจวบผมนึกถึงอะไรก่อนผมนึกถึงหัวหิน ตรงนี้เป็นกิ่งตำบลกิ่งอำเภอเล็กเนี่ยผมอยากให้เฮียนำเสนอท่านผู้ชมเชิญชวนท่านผู้ชมทางบ้านมาเที่ยวเนี่ยว่ามันจะมี Amazing อะไรเยอะที่ผมไม่รู้
เชิญชวนทุกท่านที่เป็นนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและและชาวต่างชาตินะครับประจวบคีรีขันธ์นั้นมีดีมากกว่าที่คิดหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เหมือนเหมือนเพชรที่ยังไม่ได้รับการเจียระไนในเมืองประจวบคีรีขันธ์เราเนี่ยก็จะมีเขาช่องกระจกที่เป็นแลนด์มาร์คข้างบนจะเป็นจุดชมวิวเมืองประจวบคีรีขันธ์แบบสามร้อยหกสิบองศาก็อยากจะเชิญชวนชาวพุทธทุกๆท่านเลยที่อยู่ทั่วโลกเนี่ยได้มากราบพระบรมสารีริกธาตุบนยอดเขาช่องกระจกก็เหมือนท่านได้มาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าอย่างใกล้ชิดเลยครับ
โอ้โห เฮียครับวันนี้เราพูดมาตั้งเยอะแล้ว เจ็บคอแล้ว มาถึงทะเลเนี่ยเฮียจะเอาเมนูอะไรมาให้ผมทานบ้างเนี่ย
วันนี้ขอนำปูม้ามาให้คุณเอสได้ลองชิมดูก่อนครับ
จริงเหรอ ที่เราไปปล่อยเมื่อกี้
ใช่ครับ
โอ้โหที่เราไปปล่อยธนาคารปูเราได้กินปูตัวใหญ่เลย
นั่นตัวเล็กที่เอาไปปล่อยเลี้ยงให้โตก่อนแล้วค่อยจับมากินตอนโตเนี่ยครับ
นั่นตัวเล็กไปปล่อย โอ้โห โอ้โหเฮียเฮียเนี่ยปูไม่ผมนะครับผมไม่กินของฟรีของเฮียผมก็ต้องมีอะไรตอบแทนบุญคุณเฮีย นะครับวันนี้ผมมีเสื้อ limited นะครับ ระหว่างแม็กกับ Camp Safari นะมอบให้เป็นที่ระลึกให้เฮียนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับเฮียได้เป็นชาว camper เหมือนรายการเราแล้วก็มีแก้วที่ระลึกนะครับไม่มีจำหน่ายครับชื่อว่า
ครับ
Camp Safari นะครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเฮียครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสุดท้ายนี้นะครับเฮีย ผมอยากให้เฮียฝากถึงผู้ชมทางบ้าน present เรื่องเมืองประจวบว่าจะ ให้เขามาเที่ยวอย่างไรนะครับในท้ายรายการ
ก็อยากจะเชิญชวนท่านผู้ชมทางบ้านทุกๆท่านว่าประจวบคีรีขันธ์ไม่ใช่เมืองทางผ่านนะครับอยากจะให้ท่านผู้ชมทางบ้านทุกๆท่านได้แวะเข้ามาเยี่ยมสัมผัสเมืองประจวบคีรีขันธ์และต่อไปในอนาคตสถานที่แห่งนี้ก็จะเป็นที่
อืม
แคมปิ้ง
จริงเหรอ
สำหรับรอคำแนะนำจากคุณเอสครับ
โอ้โห ขอบคุณครับเฮียพี่ๆน้องๆชาว camper เนี่ยเขาเห็นบรรยากาศเนี่ยเขาก็อยากมากางเวลาเราไปกางไหนอ่ะ เขาก็อยากจะตามรอย เราก็อยากอยากจะเจอ คนกลุ่มผู้ผู้นำชุมชนแบบเฮียเนี่ยนะครับ สร้างสรรค์ให้มันเกิดแลนด์มาร์คใหม่ๆขึ้น จะได้กระจายทุกจังหวัดทุกอำเภอบ้านเราได้เศรษฐกิจดีครับเฮียครับสุดท้ายนี้ครับ ผมต้องขอขอบคุณเฮียนะครับ ที่วันนี้เปิดหูเปิดตาผมมากและท่านผู้ชมนะครับอย่าลืมติดตามรายการ Camp Safari วิถีคนแคมป์นะครับเวลา แปดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะครับแล้วกลับมาพบกันสัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ
เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทัง
ครับวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับแม้กระทั่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ชาวประจวบคีรีขันธ์ทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นเกียรติอย่างมากนะครับ ให้โอกาสของทางช่องรายการ Camp Safari วิถีคนแคมป์นะครับได้มาร่วมทำบุญกับท่านนะครับอยากจะให้ท่านช่วยโปรโมทกิจกรรมดีๆอย่างเงี้ย ฝากทางผู้ชมทางบ้านนะครับ
ถนนแห่งนี้เป็นถนนตั้งแต่เมื่อสมัยสงครามโลก ครั้งที่สองนะครับประเทศญี่ปุ่นนะยกพลขึ้นบกแล้วตรงนี้ ก็เป็นจุดจุดที่สำคัญจุดหนึ่งในการที่จะต่อต้านนะครับถนนแห่งนี้ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญเป็นประวัติศาสตร์ที่สำคัญจึงใช้ถนนแห่งนี้นะครับเป็นจุดที่สำคัญในการทำบุญตักบาตร เป็นประจำจึงขอเชิญชวนนะครับ ทุกท่านที่ได้รับชมอยู่นะครับ ท่านได้มีโอกาสมาท่องเที่ยวที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์มากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาดูถึงศิลปะวัฒนธรรมประเพณีวิถีของชาวประจวบคีรีขันธ์แล้วก็ศิลปะอันสวยงามต่างๆด้วยครับ
สุดท้ายนี้นะครับ ผมก็อยากให้นะครับชุมชนต่างๆนะครับได้เข้ามาดูชุมชนตัวอย่างนะครับเป็นถนนสายประวัติศาสตร์ดีกว่านะครับและผมต้องขอขอบคุณพี่น้องชาวประจวบนะครับแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ว่านะครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
Camp Safari วิถีคนแคมป์สัปดาห์ต่อไปพบกับ ตลาดชุมชนชาวกะเหรี่ยงตลาดโอ๊ะป่อย
พี่ดูความแข็งแรงของชุมชนเข้าคิวไม่มีใครแซงอะไรน่ารักมากเลยเขาบอกว่าที่เนี่ยคนกะเหรี่ยงประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คนไทยแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองพี่
การล่องคายักสุด adventure
คือลำน้ำเนี่ยมันแปลกตรงที่ว่าลำน้ำเส้นนี้มันไหลย้อนขึ้นลำน้ำเส้นนี้คือหนึ่งในสิบของลำน้ำที่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าตักไปสาบานตนตอนขึ้นครองราชย์
และการเปิดใจเคลียร์ดราม่ากับดารารุ่นใหญ่คุณทองขาว
แต่ทีนี้ผมอยากรู้อีกเรื่องเลยไอ้ปัญหาไก่ของคุณมันเกิดขึ้นได้ยังไง
คือข่าวเดียวกันแล้วแต่ช่องถ้าเป็นเมื่อก่อนเราก็จะโมโห ผมอยู่สบายๆมาทั้งชีวิตอะ
พบกันวันอาทิตย์เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีทางช่อง เจ เค เอ็น สิบแปด Top News